ข้อที่1你家有几口人你家有几口人ครอบครัวเธอเขียนคำแปลเลยแบบรวดเร็ว ครอบครัวเธอมี กี่คนหรือมีสมาชิกกี่คนก็ได้快点快点写เขียนเร็วๆเลย เอาให้เราอ่านรู้เรื่องเข้าใจนะว่าฉันเขียนอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวเวลาเรามาเปิดดูทีหลังเราจะงง เนาะ第二ข้อที่สอง我家有四口人我家有四口人ก็คือครอบครัวของฉัน
หน้าไหนคะ
หน้าที่33 4ข้อด้านบนจ้า ครอบครัว ของฉัน มี4คนอันนี้ทบทวนให้ใครที่เขียนคำแปลเองได้เขียนเลยไม่รอซื้อก็ได้4ข้อ อันนี้ถือว่าทบทวนเพราะว่าเป็นประโยคที่เราเรียนมาแล้วเนาะได้ข้อที่3你家有几口人有什么人แปลว่าอะไรเอ่ยครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คนมีใครบ้าง ข้อที่3นะ
หนังสือเปิดหน้าที่เท่าไหร่อะคะ
33จ้า ข้อที่3แล้วนะข้อที่3แล้วนะใครไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังหรือเอาคำแปล จากข้างหน้ามาเขียนก็ได้เพราะว่าครอบครัวเธอมีกี่คนมีใครบ้าง สุดท้าย我家有三口人แปลว่าอะไรเอ่ยใครเขียนได้เขียนไปเลยครอบครัวฉันมี三口人กี่คน ครอบครัวฉันมี三口人有爸爸妈妈和我มี爸爸พ่อ妈妈แม่和我
เรา
และฉัน
คะหนูเห็นหน้าจอไม่ชัด
ไม่ชัดฟังเสียงเราซื้อได้เลยเขียนตามได้เลย เขียนตามได้เลยฟังเสียงซื้อได้เลยเพราะว่ามันเป็นคำแปลเนาะข้อที่4ครอบครัวฉันมี3คน有爸爸妈妈和我มีพ่อแม่แล้วก็ฉัน ใครที่ดูแปลไม่ทันไปดู YouTube ย้อนหลังแล้วก็กดกรอปึ๊ดเดียวเลย หน้าที่33เหมือนเดิมแต่ว่าอยู่ด้านล่างเนาะมันเป็นเขาจะอธิบายคำว่า กี่แล้วก็เท่าไหร่ เรามาดูด้านล่างนะคะเขาบอกว่าการใช้จี หรือที่แปลว่ากี่อ่ะ几个人有几个人มีกี่คนและคำว่า多少多少แปลว่าเท่าไหร่สองคำนี้
หนังสือ
สองคำนี้เนี่ยคำว่ากี่แล้วก็เท่าไหร่เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงเพราะมันเป็นการถามจำนวนเป็นการบอกจำนวนเหมือนกันเนาะจีตัวนี้เขาบอกว่าใช้ถามจำนวนระหว่าง1ถึง10อย่างเช่นที่เราเรียนไป你家有几口人ครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คนมีกี่คน แต่คำว่า多少ตัวนี้จะใช้ถามจำนวนมากหรือน้อยก็ได้ แต่ในที่นี้ถ้าเป็นจำนวนที่มันมากกว่า 10 ขึ้นไป หรือเราประเมินไม่ได้เลย อย่างเช่นอาจจะเป็นอะไร ผู้คนในงานคอนเสิร์ตหรือว่านักเรียนโรงเรียนนี้ หรือว่าจำนวนคนที่อยู่ในตลาด เม็ดทรายบนผืนชายหาดอย่างเงี้ยสมมติเราก็ควรถามด้วยคำว่า多少เพราะว่ามันมีจำนวนที่เยอะมากๆ อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้你的学校学校คือโรงเรียนนะ有多少学生有多少学生学生ก็คือนักเรียนโรงเรียนของเธอมีนักเรียนกี่คน ประมาณนี้เพราะว่ามันมีจำนวนที่มากกว่า 10 อาจเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันคนแบบนี้เนาะก็จะใช้คำว่า多少คำว่า
ถ้าเกิดว่า กลายเป็นแค่สองคนนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เสียงมันซาซาลูก ว่าไงเอ่ย
ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นคนแค่สองคนแล้วก็เดาไม่ออกเลย
เดี๋ยวนะเสียงมันซา เหมือนไมค์มันช็อตอะเสียงใครเอ่ย
ยังก่อนได้ยินไหม
ก่อนได้ยินแล้วจ้ะ ถามว่าไงเอ่ย
ถ้าเกิดว่าโรงเรียนนั้นสมมตินะมีแค่สองคนแล้วเราจะถามว่า ตัว
เรา
ตาว
ก็ใช้
กับกี่
สมมุติว่าเรารู้ว่ามีจำนวนน้อยใช่ไหมแต่อาจจะโรงเรียนนี้อาจจะมีแค่ถึง 20 คนก็ได้ 20 คนเราแต่เราไม่รู้ไงเห็นโรงเรียนอาจจะเป็นโรงเรียนบ้านนอกหรือว่ามีนักเรียนมาสมัครชมรมนี้กี่คนอะไรเงี้ยเราอาจจะใช้คำว่าจีก็ได้เพราะเราเห็นว่า ก็แค่ 10 20 คนอาจจะสัก 10 7 18 คนแต่เราไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ถ้าเราดูด้วยสายตามีจำนวนน้อยเราก็ใช้จีในการถามก็ได้แต่ถ้าเราไปถามโรงเรียนที่แบบ
นะครับ
บ้านนอกที่เราไม่รู้เลยอุ้ยโรงเรียนบ้านหนองนาอย่างเงี้ยมีนักเรียนกี่คนเหรอเราก็ต้องใช้多少ไว้ก่อนใช่ไหมเพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าโรงเรียนเขาใหญ่โรงเรียนเขาเล็กหรือเราไม่เห็นภาพโรงเรียนทั้งหมดอาจจะถามผอ.อาจจะถามเพื่อนเราก็ได้โรงเรียนเธอมีกี่คนเหรอเขาอาจจะบอกว่ามีแค่30คนเองก็ได้คนที่ตอบมาคำตอบของคนที่ตอบมาจะเป็นตัวบอกเองว่าอ๋อโรงเรียนเขามีน้อยโรงเรียนเขามีเยอะใช้多少ถามก็ไม่ผิดนะไม่ผิดถามได้多少มันเป็นเหมือน
เข้าใจแล้ว
คำที่ถามแบบครอบคลุมเลยใหญ่ๆเลยไม่รู้เลยว่าคนตอบจะตอบจำนวนมากหรือน้อยสามารถใช้ได้เลย จี อย่างเช่นใช้กับอะไรนี่ จี ตัวนี้ใช้ถามเกี่ยวกับอายุก็ได้ เห็นไหมเขาไม่มีใครอายุเกิน100ปีอาจจะมีก็ได้อันนั้นก็เป็นเรื่องของอายุคือมันไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นถ้าเป็นเรื่องอายุส่วนใหญ่เขาใช้คำว่า จี แต่วิธีการถามเกี่ยวกับอายุแต่วิธีการถามอายุก็ใช้多少ได้เหมือนกันนะ
เข้าใจแล้วครับ
ในผู้ใหญ่ไม่ใช่ใช้คำว่าสาวหรอกเขาจะใช้คำว่าตัวต้าจะใช้กับผู้ใหญ่ แต่จีจะใช้ ส่วนใหญ่จะใช้กับเด็กๆมากกว่านี่จีซุยเลอะอย่างเงี้ยหัวปลาซุยเลอะฉัน8 ขวบ
เข้าใจแล้วครับ
โอเคอันนี้เพิ่มให้เนาะไม่เป็นไรส่วนคำว่าเท่าไหร่ตรงนี้เพิ่มให้อีกทีหนึ่งใช้ในการถาม ราคาก็ได้ ถามราคาได้多少钱กี่บาทก็คือราคาเท่าไหร่นั่นเอง ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นการบอกจำนวนเนาะอยู่ว่าจำนวนคนจำนวน เงินอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน ต่อมาตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ หน้าที่ 35 เป็นแบบฝึกหัดทบทวนทั้งหมดที่เราเรียนมาเลย มันจะมีบทที่ 3 ด้วย ของเราอยู่บทที่ 4 ใช่ไหม มันจะมีบทที่ 3 อยู่ด้วยที่เราเรียนไปตอนเทอม1ซึ่งบททบทวนอันนี้เนี่ย บททบทวนบทที่ 2 เนี่ย มันจะมีประโยคที่ 3 บทที่ 3 บางคำสามารถนำมาใช้ร่วมได้เนาะ มันจะต่อเนื่องกันถ้าใครสังเกตนะ เรามาดู ฟู่สีเออทบทวนบทที่ 2 บททบทวนที่ 2 เนาะคำถามที่ 1คำสั่งเขาบอกว่าไง จงแปลประโยคต่อ
นี่เราเคยทำ
ให้ทำจ้ะ ให้ทำเลยทำไปพร้อมๆกันเลย แปลประโยคต่อไปนี้เป็นภาษาไทย ถ้าอยู่ในห้องซื้อจะให้แปลเป็นไทยแล้วก็ตอบจีนด้วยนะ แต่อันนี้เข้าใจ เราแปลไปแล้วด้านหน้าเนาะซื้ออ่านให้ฟังก่อนข้อที่ 1你有哥哥吗你有哥哥吗你คือช่วย เธอ有ว่ามี哥哥哥哥แปลว่าอะไร ใครรู้บ้าง อนุญาตให้เปิดไมค์哥哥ก็คือ
พี่ชาย
ตุ้ยเลอะพี่ชาย
ครับ
หน้าที่ 35จ้าข้อที่ 1 แปลเป็นภาษาไทยมาแปลว่าอะไรมา
ไหนคะ
ไหมก็ได้ หรือว่าไม้ไม้ก็ได้ ไม้เป็นภาษาพูดเนาะไหมก็คือภาษาเขียน สรุปประโยคนี้เธอมีพี่ชายไหม
ใช่
ถูกต้องมีพี่ชายไหมมีพี่ชายไหมเขียนภาษาไทยเลยนะ เขียนเองเลย แปลเลย ซื้อไม่เขียนให้แล้วนะ เขียนแปลเป็นไทยเลย ลายมือภาษาไทยทุกคนได้อยู่แล้ว รวดเร็วทันใจ
คือหน้าที่
35 ข้อที่ 1 จ้า แปลเป็นภาษาไทยเนาะไปข้อที่ 2 แล้วนะ ข้อที่ 2我有妹妹我有妹妹妹妹คือใครเอ่ย
น้องสาวค่ะ
น้องสาวตุ้ยเลยถูกต้องน้องสาว我有妹妹แปลว่าอะไรเอ่ยฉัน
หน้าที่เท่าไหร่มีน้องสาวค่ะ
มีน้องสาว หน้า
น้องสาว
35จ้า ฉันมีน้องสาวถูกต้อง หน้า35จ้า ข้อที่ 2 35 ข้อที่ 2 เพิ่งเข้ามาหรือเปล่าเอ่ย เขียนตามเพื่อนไปเลย
ครูหนูไม่ทันข้อหนึ่ง
ข้อ 1你有哥哥吗แปลว่าอะไรเอ่ย เธอมี哥哥ก็แปลว่าพี่ชาย มาก็แปลว่า ไหมหรือว่าไหม
ไหม
เอามารวมกันเป็นเธอมีจุดๆๆไหม
ทำเองยังได้เลยข้อนี้ไม่ต้องให้ครูเฉลย้ตลอดหรอก
ทำเองได้ทำเองได ให้เขียนฝึกฝึกฝึกเนาะใครไม่รู้ก็สามารถเปิดไปดูข้างหน้าได้ ดูตามหรือว่าฟังเสียงซื้อก็ได้ถ้าภาพอินเทอร์เน็ตใครไม่ชัดเนาะ
ข้อหนึ่งไม่ทันค่ะ
ข้อ 1 เธอมีพี่ชายไหม
ข้อสามหนูไม่ทัน
ข้อ 3 ยังไม่ถึงจ้า
ออกมาแล้วนะเมื่อกี้ข้อหนึ่งครับ
ข้อ 1 เธอมีพี่ชายไหม
ครูครับข้อสองมาแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้หลุดครับ
ข้อ 2 ฉันมีน้องสาว ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ตาดูไปเลยนะ เผื่อใครไม่เห็นภาพ เห็นภาพไม่ชัดจะได้ฟังเสียงเนาะ ข้อที่ 3 ที่เหลือปิดไมค์ให้หน่อยนะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองมีเสียงรบกวนจากรอบข้าง ช่วยปิดไมค์ให้หน่อยนะ ซูกำลังอัดเสียงอยู่ เผื่อเพื่อนๆคนหลังด้วย ที่มาดูย้อนหลังนะ ข้อที่ 3我没有姐姐没有有แปลว่ามี เพราะฉะนั้น没有ก็คือ
ไม่มีค่ะ
ไม่ม
ไม่มีค่ะ
ี 我ก็แปลว่าฉันไง ง่ายๆ ฉันไม่มีพี่สาว ถูกต้อง แปลเองนะ แปลข้างล่าง แปลเองเลย ข้อ 3我没有姐姐ฉันไม่มี 姐姐ก็คือพี่สาว
แล้วก็ฉันมีน้องสาว
ด้านหลัง我有ฉันมี 弟弟
ฉันมีน้องชายค่ะ
ฉันมีน้องชาย ฉันมีน้องชาย
น้องชายค่ะ
我有弟弟ฉันมีน้องชาย ทบทวนข้อที่ 3我没有姐姐ฉันไม่มีพี่สาว我有弟弟ฉันมีน้องชาย อันนี้ไม่ยากเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรเสืออ่านให้ฟัง ทีนี้ข้อ 4 กับข้อ 5 เสืออ่านให้ฟังแต่ไม่แปลนะ ไม่ต้องพูดเลย ทุกคนสามารถเปิดไปดูข้างหน้าได้ อันนี้ง่ายมากเลย ข้อที่ 4你家有几口人นะซื้อไม่บอก ไม่ต้องบอกนะ ไม่ต้องบอก ข้อนี้ซื้อไปหาเอง เพราะว่ามันง่ายมาก你家有几口人แปลเอาเอง
ข้อสามเลยครับ
ข้อที่ 3我没有姐姐ฉันไม่มีพี่สาว我有弟弟ฉันมีน้องชาย เขียนแบบสปีดเลย ข้อที่ 4 ตอบเองนะ你家有几口人ข้อที่ 5我家有五口人แปลเองเหมือนกัน ข้อที่ 5
คือเอาใหม่ข้อสาม
ข้อ 3我没有姐姐ฉันไม่มีพี่สาว ได้ยินไหมเอ่ย ชัดไหม หรือว่าเสียงกระตุก我有弟弟ฉันมีน้องชาย ข้อที่ 3 มันมี 2 ประโยคนะ
นี่ครับ ที่นี่ครับ
ว่า
หน้า35คือการบ้านใช่ไหมครับ
ซือช่วยแปลให้ 3 ข้ออีก 2 ข้อทุกคนแปลเอง แล้วก็เดี๋ยวซือจะบอกว่าส่งยังไง
ครับหมายถึงว่าหน้า 35คือการบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ต้องส่งด้วยจ้า
โอเคครับ
อ่ะหน้านี้เราซื้อข้ามก่อนนะ4กับ5ทำเองนะ สุดท้ายวิธีการส่งฟังก่อนนะ ฟังก่อนทิ้ง ให้เราถ่ายรูปหน้า35เมื่อกี้นี้ส่งในสกูลไบต์โดย อัพรูปภาพเพิ่มเติมจากการบ้านรอบที่แล้วที่เราซื้อให้แต่งประโยคในสมุดว่าครอบครัวเธอมีกี่คนแล้วก็มาให้อ่านให้ฟังอ่ะอันนั้นแหละ ให้เราไปกดบวกรูปก็คืออัพรูปเพิ่มเติมได้เลย